สวัสดีครับชาวราศีกุมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya ไว้จะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมหรือชาวราศีกุมสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงสำหรับตัวคุณเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอด Line ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีกุมลัคนากุมเขารู้สึกยังไง รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกสำหรับชาวกุมได้เป็นไพ่ ราชินีถือถ้วยแล้วก็เป็นไพ่สเวง สิบดาบ Eight of Wands ใบสุดท้ายนะครับเป็นไพ่สี่ไม้ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวกุมลัคนากุมจะเป็นยังไงกันต่อ ชาวกุมตอนนี้นะครับมีดาวเสาร์เนี่ยได้เดิน ถอยหลังนะครับเข้ามาทับลัคนากุมอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มีดาวราหูรออยู่แล้วนะครับก็จะทำให้ชาวราศีกุมลัคนากุมอาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งเพราะดาวเสาร์ถอยหลังเนี่ยเป็นดาวเสาร์ที่ไม่ค่อยแบบเดินปกตินะเวลาโคจรมาทับปุ๊บเนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหาบางสิ่งบางอย่าง attack กับชาวราศีกุมแล้วก็ลัคนากุมได้ด้วยแต่มันก็มีข้อดีด้วยนะครับเนื่องจากอิทธิพลของเสาร์และราหูเนี่ยเป็นดาวมหามิตรนะเวลาโคจรร่วมกันแบบเนี้ยนะในราศีเดียวกันและยิ่งมีดาวราหูเป็นเกษตรบดีก็จะทำให้เกิด ความรู้สึกในเรื่องของสิ่งที่เราอาจจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะครับในเรื่องของความเป็นคู่มิตรเพราะดาวเสาร์กับราหูในตามชาติเวรเนี่ยเป็นดาวมหามิตรที่บอกไปจะได้ในลักษณะของการมีทรัพย์สินก้อนใหญ่นะครับหรือว่าจะมีโชคลาภนะครับก้อนใหญ่นะทับลักเนาะมันก็จะทำให้เรามีความที่จะได้แบบสิ่งดีๆตรงนั้นเกิดขึ้นแต่ดาวเสาร์เนี่ยนะมันเป็นดาววินาศเวลาโคจรถอยหลังลงมาทับปุ๊บเนี่ยมันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นอย่างกระทันหันแล้วทำให้เรามีความรู้สึกตึงเครียดขึ้นมาอันนี้เป็นผลเอฟเฟกต์ในทางลบเนื่องจากเกิดไพ่ Nine of Swords เกิดขึ้นเห็นไหมครับ มันตรงกันเลยเก้าดาบคือความวิตกความกังวลเวลาโคจรมาปุ๊บเนี่ยมัน attack กับตัวเราเราจะได้รับอิทธิพลตรงนั้นมากขึ้นแต่นะครับมีดาวราหูเพื่อนเกยอยู่ด้วยดาวราหูเนี่ยเป็นดาวแห่งความสุขอ่าเขาเรียกนะเหมือนแบบคล้ายๆสุขนิยมแต่มันไม่ใช่สุขนิยมหรอกมันเป็นความแบบหลงไหลความรู้สึกในสิ่งต่างๆแบบเนี้ยมันก็อาจจะทำให้ชาวกุมลัคนากุมมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นได้ด้วยอย่างที่บอกว่าจะมีคนคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนหรือมันจะเป็นในเรื่องของการได้ทรัพย์สินอสังหาก้อนใหญ่สิ่งต่างๆอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าเป็นตัวของตัวเราเองถ้ามันกระทบกับความสัมพันธ์เนี่ยมันก็จะแบบเกิดความวิตกความกังวลอย่างที่บอกไป แต่เรายังสามารถที่จะควบคุมมันได้อยู่นะครับเนื่องจากอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นปรเกษตรนะครับอยู่ในเรือน ปุตตะเป็นตำแหน่งตรีโกณก็คือหมายถึงว่าตำแหน่งที่ดีแล้วดาวพฤหัสบดีเนี่ยยังส่งกระแสสัมพันธ์ไปถึงดาว ราหูแล้วก็ดาวเสาร์ในร่วมธาตุราศี ราศีธาตุลมนะครับร่วมธาตุเพราะว่าชาวกุมเป็นธาตุลมก็จะสามารถควบคุมสถานการณ์ตรงนั้นไว้ได้ทำให้เราสามารถที่จะยังแบบมีไพ่สตริงเห็นไหมครับไพ่มันต่อเนื่องกับดวงดาวมากๆเลยเพราะว่าการที่ดาวพฤหัสบดีหมายถึงสติปัญญาหมายถึงการแบบยับยั้งสิ่งต่างๆหมายถึงการมีเหตุมีผลเนี่ยโคจรนะครับหมายถึงว่าโคจรอยู่ราศีเมถุนเนี่ยตรีโกณธาตุลมนะไปถึงราศีกุมธาตุลมเช่นกันเขาเรียกว่ามันมีเกณฑ์พิเศษถึงกันทำให้ไปควบคุม ราหูแล้วก็ดาวเสาร์ได้ด้วยทำให้แล้วดาวราหู ไม่ใช่สิดาวพฤหัสบดีนะทำหน้าที่เป็นภพเรือนลาภะและภพเรือนการเงินด้วยนะมันก็จะปรับไปถึงมันก็จะทำให้ ราหูกับดาวเสาร์ที่อยู่ลัคนาเนี่ยผ่อนคลายลงแล้วทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีโดยเฉพาะเรื่องการเงินจะปังมากของนอกเรื่องพิเศษนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาดูกันเนาะแต่ว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยก็ยังสามารถควบคุมได้จากไพ่ตัวเองเนาะแล้วก็ความรักความสัมพันธ์ของเราเนี่ย อาจจะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางของความรู้สึกที่พุ่งทะยานเขาคนนั้นอาจจะมีความวิตกความกังวลเหมือนกับตัวคุณแต่ก็ยังสามารถที่จะ คลี่คลายสถานการณ์ในการที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับไปสู่ความรู้สึกที่ดี Queen of Cup นะครับเราอาจจะยังได้รับความรู้สึกที่ยังเป็นแบบความสัมพันธ์ที่ได้รับการใส่ใจการดูแลการ take care กับเขาคนนั้นได้อยู่นะครับเพราะ Queen of Cup ปรากฏขึ้นมาแปลว่าเขายังใส่ใจดูแลกับตัวเราได้ดีขึ้นนะแล้วก็ Four of Wands นะหมายถึงเรากับเขายังมีความมั่นคงต่อความรู้สึกที่มีต่อกันได้หรือยังมีข่าวดียังมีอะไรที่ยังพัฒนาและก็เติบโตไปข้างหน้าได้อย่างเต็มที่แถมเขายังมี passion กับตัวเราค่อนข้างเยอะขึ้นด้วยเช่นกันนะครับในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับดาวคู่ของคุณนะครับก็คือดาวอาทิตย์นะเดือนกันยานะดาวอาทิตย์ก็จะอยู่ใน ภพเรือน มรณะ นะครับ ปัตตนิเล็งลักนะครับแล้วกำลังจะเลื่อนไปที่เรือนมรณะกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันต่อ เรือนมรณะไม่แปลว่าตุยนะครับอย่าเข้าใจผิดแปลว่าการจบสิ้น ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าเขารู้สึกยังไงกับตัวคุณมากขึ้นนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับหนึ่งไม้ Justice The Hermit อัศวินถือถ้วย The Moon อิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่หนึ่งเหรียญนะครับโอเคไพ่บอกว่าหนึ่งเหรียญกับหนึ่งไม้นะ เป็นอะไรที่ดูมี passion มีความรู้สึกที่เขาอยากจะเข้าหาเราอยากจะเดินหน้าต่อกับความสัมพันธ์อยากจะมีความมั่นคงอยากจะมีความชัดเจนให้กับตัวคุณมากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยโอกาสของความรักความสัมพันธ์จะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความรู้สึกที่ดีขึ้นแต่ในช่วงของการที่ดาวคู่เนี่ยเดินโคจรอยู่ในเรือนปัตตนิเล็งลัคนาเป็นตำแหน่งเกษตรเนี่ยมันจะเล็งกับดาวราหูที่เป็นดาวประจำตัวของคุณในช่วงจังหวะหนึ่งอันเนี้ยนะครับมันจะเกิดความรู้สึกที่หวั่นไหวนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะมีความคิดมากวิตกกังวลในช่วงจังหวะนั้นจากไพ่ The Moon ด้วยนะครับไพ่เนี่ยกับดวงดาวค่อนข้างตรงกันอันนี้เป็นสิ่งแล้วก็มีความเครียดนะครับเป็นสิ่งที่ชาวราศีกุมลัคนากุมก็คงจะต้องสอดส่องดูแลคู่ครองคนรักแล้วก็พยายามมั่นคงต่อความรู้สึกที่ดีกับเขาให้ได้มากที่สุดด้วยนะครับและพยายามใส่ใจดูแลกับเขาให้มากขึ้นเพื่อให้เขามีความรู้สึกที่มั่นใจต่อตัวคุณถ้าเกิดคุณยังอยากไปต่อกับความสัมพันธ์ยกเว้นแต่เรามีความรู้สึกว่ามันหมด รักหมด expire แล้วกับความสัมพันธ์อันนี้ก็ move on แต่ถ้าเกิดเรายังมีความรู้สึกที่ยังดีหรือความรู้สึกที่ยังแบบรักเขาอยู่ยังอยากให้ความรักไปต่ออันนี้เราพยายามชัดเจนแล้วก็พยายามที่จะต้องเติมเต็มความรู้สึกในสิ่งต่างๆและมั่นคงต่อความสัมพันธ์ให้กับตัวเขาให้มากขึ้นและคุณจะได้รับโอกาสได้รับสิ่งดีๆหรือว่าโอกาสของความสัมพันธ์ก็น่าจะมีโอกาสมี passion ดีๆความกระตือรือร้นความรู้สึกที่ดีและความชัดเจนกับตัวเขาได้มากขึ้นหลังจากที่เขาได้ตัดสินใจในการคิดและก็ทบทวนสิ่งต่างๆอาจจะตัดสินใจเข้าหาตัวคุณได้ดีขึ้นและก็ให้ความสำคัญกับตัวเราดีมากขึ้นเพราะว่าเขาอาจจะแบบแพ้ทางเราก็เลยเข้าหาเรามีความรู้สึกที่ดีกับเราได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะมีแบบสิ่งดีๆที่จะมาทดแทนกับตัวคุณทำให้ความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าต่อในทิศทางที่ดีจากอัศวินถือถ้วยนั่นเองนะครับอัศวินถือถ้วยคือ ราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนโอ้ราศีธาตุน้ำมาเด่นมากนะครับสำหรับชาวกุมนะส่วนราศีธาตุลมธาตุดินธาตุไฟอันเนี้ยน้อยมากแต่ราศีธาตุน้ำมาเป็นเอกเป็นเด่นเลยนะครับขึ้นสองใบเนาะก็อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกดีๆความประทับใจหรือว่า ความรักความสัมพันธ์มีการเดินหน้าต่อกับความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นอะไรแบบเนี้ยเนาะแต่ว่ามันก็คงต้องใช้เวลาอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับไม่ได้แบบปุ๊บปั๊บดีเลยมันไม่ใช่เนาะเพราะว่าจังหวะและโอกาสเนี่ยมันขึ้นอยู่กับปัจจัยของความรู้สึกของตัวเราเองด้วยนะว่าเรามีความรู้สึกที่ดีกับเขามากหรือน้อยแค่ไหนนะความรักความสัมพันธ์มีราชินีถือถ้วยนะครับแล้วก็มีไพ่ Strength และไพ่สี่ไม้ ความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างดูมีโอกาสแนวโน้มของการเปิดรับเปิดใจ ความมั่นคงที่ดี ความรู้สึกที่ดีนะ ทั้งที่ตามจริงนะดาวดวงดาวทางโหราศาสตร์เนี่ยนะครับ ยัง ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่ว่ามันมีดาวพฤหัสบดีเนี่ยส่งกระแสสัมพันธ์ไปถึงลัคนาได้ และช่วยผ่อนคลายในเรื่องของเสาร์และราหูตรงนั้นควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเริ่มเข้าที่เข้าทางดีขึ้น เริ่มดูมีการพัฒนาการเติบโตการต่อยอดการ ไปต่อกับความรู้สึกที่เขาอาจจะเห็นถึงความรู้สึกที่ดีกับตัวเราได้อย่างเต็มที่ก็เป็นไปได้นะครับ เดี๋ยวดาวคู่เนี่ยจะโคจรตกในเรือนมรณะนะครับ ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แต่ไม่ได้แปลว่าเลิกนะครับ แปลว่าอาจจะมีโอกาสของการแบบห่างกันสักระยะหนึ่ง แต่ก็ยังสามารถที่จะยังไปมาหาสู่กันได้อยู่ แต่มันก็อาจจะมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตในช่วงครึ่งหลังของเดือนกันยาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ก็จะค่อยๆมีการเติบโตการพัฒนาไปในทางที่โอเคขึ้นอย่างที่คุณต้องการนะครับ ฝากไว้ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะยังไม่ตรงทุกคนอาจจะตรงมากตรงน้อย แล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำเป็นคำถามของคุณรบกวนดูดวงส่วนตัวแอด Line ได้ที่ boopaya ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ